ลำนี้ <laughs> โบราณจริงๆครับลำนี้ยังเป็นหวายถ้าเป็นสมัยนี้เป็นสลิง เป็นสลิงความยาวประมาณ 30 เมตรถ้าเป็นสมัยนี้ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ถ้าเป็นสมัยก่อนประมาณ30 เมตรถ้าเป็นสมัยนี้ก็จะยาวขึ้นประมาณ32 เมตรถึง34 เมตร โดยประมาณเป็นเรือ ยาวโบราณ ประเภทขุดเสียบ แต่ถ้าชาวบ้านปีฤดูกาลปีถัดไปถ้าชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันเอาลงน้ำ ก็ต้องไปทำซาวใหม่สักรอบหนึ่ง ไปเลยไปภาคกลางเลย แนะนำนะครับอย่าเอาช่างมาทำที่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างไหนก็ช่างแนะนำให้เอาไปที่อู่ที่เดียวจบเลย ครับอีกหนึ่งลำครับครบแล้ว อีกหนึ่งลำครับฝากติดตามนะครับในคราวต่อไปว่าจะลงสนามไหนลงน้ำไหนนะครับฝากกดติดตามทางช่อง YouTube TikTok Facebook ช่างเอหมอผีจะมาอัปเดตเรือทุกลำในจังหวัดหนองคายให้ได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ